สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ประธานสนช.คนที่2เปิดการฝึกอบรมโครงการจัดฝึกอบรมอาสาสมัครเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ร่างรัฐธรรมนูญระดับอำเภอหรือครูขอ นายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่2กล่าวว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยร่วมกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้จัดโครงการสัมมนาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญการอบรมวิทยากรระดับจังหวัดหรือครูกระหว่างวันที่ 18-19 พฤษภาคม 2559 ณ กรุงเทพมหานครและได้มอบหมายภารกิจให้วิทยากรระดับจังหวัดหรือครูกจัดการฝึกอบรมวิทยากรระดับอำเภอหรือครูขอระหว่างวันที่ 20 พฤษภาคม 2559 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2559 จังหวัดอุตรดิตถ์ได้กำหนดจัดฝึกอบรมวิทยากรระดับอำเภอหรือครูขอเพื่อสร้างวิทยากรกระบวนการในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาและสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญแก่ประชาชนทุกภาคส่วนสามารถใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจออกเสียงประชามติและให้ประชาชนมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อหน้าที่พลเมืองที่จะต้องใช้สิทธิในการออกเสียงประชามติโดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้แก่หัวหน้าส่วนราชการผู้ทรงคุณวุฒิระดับอำเภออำเภอละ10คนรวม90คนซึ่งภารกิจของวิทยากรระดับอำเภอหรือครูขอจะต้องมีภารกิจร่วมกับวิทยากรระดับจังหวัดหรือครูกอจัดอบรมให้กับวิทยากรในระดับพื้นที่หรือครูคอโดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2559 ด้านอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเบรกนำเข้าจากต่างประเทศ LPG เนื่องจากกำลังผลิตสูงพุ่งถึงเดือนกรกฎาคมนายชานนท์โพเจริญรักษาราชการแทนพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าตามที่นายวิทูลกุลเจริญวิรัตอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเปิดเผยว่าประเทศไทยอาจไม่ต้องนำเข้า LPG ในเดือนกรกฎาคมนี้เนื่องจากกำลังการผลิตในประเทศเพิ่มสูงขึ้นจนเพียงพอต่อความต้องการที่ลดลงโดยหากไม่ต้องนำเข้าจริงจะถือเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีจากที่เริ่มนำเข้าในปี 2551 สำหรับความต้องการใช้ LPG ของคนไทยลดลงอย่างต่อเนื่องโดยความต้องการในเดือนเมษายนอยู่ที่ 470,000 ตันต่อเดือนจากสูงสุด 700,000 ตันกรมธุรกิจพลังงานคาดว่าการนำเข้า LPG นับจากนี้จะอยู่ในระดับเพียง 30,000 ถึง 40,000 ตันต่อเดือนจากที่เคยนำเข้าสูงสุด 180,000 ตันต่อเดือนซึ่งแม้ตอนนี้ปริมาณนำเข้าจะน้อยมากแต่กรมธุรกิจพลังงานก็ต้องนำรถแมพเปิดประมูลการนำเข้า LPG ให้แล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมนี้เนื่องจากการผลิตก๊าซในอ่าวไทยจะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นในช่วง 5-6 ปีข้างหน้าทำให้ไทยต้องนำเข้าในปริมาณมากขึ้นอีกครั้งเพื่อทดแทนการผลิตในประเทศ ด้านคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติคงราคาขายปลีก LPG เดือนมิถุนายน 2559 ไว้ที่ 20.29 บาทต่อกิโลกรัมนายชานนท์โพเจริญรักษาราชการแทนพลังงานจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าตามที่นายทวารัตน์สูตบุตรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานและโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยผลการประชุมของคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ว่าที่ประชุมมีมติให้คงราคาขายปลีก LPG เดือนมิถุนายน 2559 ไว้ที่ 20.29 บาทต่อกิโลกรัมเนื่องจากราคา LPG ตลาดโลกปรับลดลง 3 เหรียญสหรัฐต่อตันมาอยู่ที่ 344 เหรียญสหรัฐต่อตันแต่การที่เงินบาทอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ 35.61 บาทต่อเหรียญสหรัฐทำให้ต้นทุนเฉลี่ยก๊าซในประเทศปรับขึ้นเล็กน้อยที่ 0.0061 บาทต่อกิโลกรัมมาอยู่ที่ 13.91 บาทต่อกิโลกรัมดังนั้นเพื่อไม่ให้กระทบราคาจำหน่าย LPG ในประเทศทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.จึงได้ตรึงราคาไว้เท่าเดิมโดยให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงรับภาระชดเชยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.5960 บาทต่อกิโลกรัมและให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2559 เป็นต้นไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1นายอมรศักดิ์ปิ่นทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1ได้มาเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษาปีการศึกษา 2559 รุ่นที่ 2 เพื่อที่จะเอาผลการประชุมไปใช้ในการเรียนการสอน ปลูกฝังค่านิยมในการป้องกันการทุจริตและเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์โปร่งใสและตรวจสอบได้มีจิตสำนึกในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบทำให้ทรัพยากรบุคคลของชาติได้ตระหนักถึงการไม่คอร์รัปชันไม่ทุจริตในทุกๆภาคส่วนและต้องดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป ชัชวาล นวลแบน บรรณาธิการข่าว ณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
ลูกคุณมีปัญหาด้านพฤติกรรมที่รุนแรงไม่ตั้งใจเรียนแถมยังล้อชื่อพ่อแม่ของผอ.ด้วยทางโรงเรียนจึงไม่สามารถรับลูกคุณเข้าสถานศึกษาได้แต่ถึงได้ก็แปลว่าเราต้องไล่เด็กคนอื่นที่เขาอุตส่าห์อดทนพยายามและสอบเข้าได้ด้วยตัวเองซึ่งมันเป็นการที่ไม่พูดมากว่ะ แกโดนไล่ออก เห็นไหมล่ะลูกรวยมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่ผมมาแทนล่ะครับ
คุยขยะหาของกินใครสน
พ่อกินเหล้าบนรถมันไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ผิดแต่พ่อไม่สน รถพังหมดเลย ตายหมดเลย
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตติดคุกหัวต้นแน่ จะติดสินบนเจ้าหน้าที่เหรอ ผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์ กลับบ้านปลอดภัยนะครับ นี่ค่าอะไร
ผมต้องใช้รถ คนรวย คดีขับรถชนตึกเมื่อไหร่จะเริ่มสอบสวนล่ะครับ
เดี๋ยวผมตามเรื่องให้นะครับ ก็นานอยู่หรอก เฮ้ยแค่มันให้เงินคุณคุณก็ไม่ทำอะไรมาแล้วเหรออย่างนี้ถ้าใครทำผิดแต่มีเงินก็ไม่ต้องติดคุกแล้วสิแล้วคุณมีเงินไหมล่ะ
ก็มีนิดหน่อยทำอย่างนั้นทำไม ยายเข้ามาทำอะไรในป่าสงวนเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
ยายแค่มาหาของไปทำกับข้าวเฉยๆนิดหน่อยคงไม่เป็นไร
เอามานี่ ไม่ได้เรื่อง ฮัลโหล KFC ช่วยส่งไก่ทอดชุดใหญ่มาที่บ้านผมที ใช่ใช่บ้านแพงๆที่ตั้งอยู่บนใจกลางสวนอนุรักษ์ไง มาไวๆล่ะ
หยุดอย่าขยับ
เศรษฐีปลูกบ้านบนสวนอนุรักษ์โดนตักเตือน ตายายเก็บเห็ดกินข้าวแดงตลอดชีวิต มีแต่ข่าวไร้สาระ ไม่แปลกใจทำไมประเทศถึงไม่ นี่มันวันอะไรเนี่ย แล้วตำรวจไปไหนหมดเนี่ย ฮัลโหลคุณผอ.นี่เอง ลูกผมเป็นไงบ้างล่ะ ลูกคุณมันบ้า ฮัลโหล ยังอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยใครปามา
โอ้
นั่นไงไอ้รวยที่ทำชั่วแล้วไม่ติดคุกอ่ะฆ่ามัน
ฆ่าคนมันผิดกฎหมาย เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับหรอก ดูเหมือนจะชอบตำรวจมากนี่
ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ
เออ เกือบไปแล้วไหมล่ะเฮ้ยหนู พอรู้บ้างไหมว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ทั้งหมดนี่เกิดขึ้นก็เพราะคุณ คุณกับเจ้าหน้าที่ติดสินบนกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวและหนีปัญหาที่ตัวเองก่อขึ้นไว้
ก็ไม่ได้แย่เลยนี่
ก็ไม่ได้แย่เหรอ เมื่อสังคมมีกฎหมายที่ถูกใช้อย่างไม่เท่าเทียมและไม่สามารถลงโทษคนผิดได้ สังคมก็เลยบอกช่างหัวกฎหมาย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
โอเค ฉันทำให้สังคมล่มสลาย แต่ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนใครนี่ ฉันได้กลิ่นคนรวย โอเค เดือดร้อนฉันเนี่ยแหละ ขอเข้าไปหลบในถังขยะหน่อยสิ
ไม่ คุณสมควรโดนแล้ว
เอ้ย ฉันไปทำให้เธอโกรธมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงต้อง เธอคือเด็กที่โรงเรียนนี่ เรื่องยัดเงินผอ.ไม่ถือสากันเนอะ
โอ้ ผมไม่ถือสาหรอกครับ
ผมถือสาก โอ้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนทุกคน เรื่องนี้เราค่อยๆคุยกันก็ได้ ถอยไปผมมีเงิน เย้ เย้ วันหลังถ้ามีใครมายัดตังก็อย่ารับ เข้าใจ